สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ฉะเชิงเทรานะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ วันนี้วันที่ 23 นะ วันนี้วันที่ 23 วันที่ 23 วันศุกร์ที่ 23 เดือนพฤษภา นะครับ ก็ผมก็เดินทางมาถึงที่แล้ว นี่นะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ อำเภอสนามชัยเขตนะ อำเภอสนามชัยเขตนะครับ ก็ถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 10 โมง ประมาณ 10 โมงนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำนี่เลย อยู่ข้างหลังผมนี่นะ นี่นะ เป็นมิซูตัวนี้คิวออนไหม หัวที่ใส่ใหม่อยู่ ตัวนี้เป็นซูเปอร์เกตนะ นี่หัว ก็แต่ตัวคัสซีของรถเนี่ยเป็นไอ้หลง 527 นะ เดี๋ยวเขาพอกหัวมายังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ตัวรถเป็น มิซูบิชิ 527 นะ ใส่หัวโตมา ใส่หัวมิซูซูเปอร์เกตมา นี่เขาพอกหัวมาแบบนี้เลย นี่นะทำเหล็กพอกมาอย่างนี้ ตัวรถเป็น 527 นะครับ ดูเพลาท้ายก็ 527 นะ นี่เลยด้านหลังก็พอกมาอย่างนี้เลย ทำกล่องพอกมานะ นี่ก็เป็นเครื่อง 6M เป็นเครื่อง 6M นะ เป็นเกียร์ไอ้หลง 10 สปีด นี่นะชนเกียร์ไอ้หลง 10 สปีดมา ก็ เครื่องดูเครื่องเล็กแล้วหัวโตวางเครื่องโล่งๆเลยดูดิ คันหน้าก็ใช้ของไอ้หลงนะคันหน้าก็จะผุบๆเข้าไปแบบนี้ เนี่ยเหมือนรถตลกตลกหน่อย เห็นไหมมองไม่เห็นล้อเลย ก็เดี๋ยวรื้อทิ้งหมดนะ ที่สนามอำเภอสนามชัยเขตนี่นะ วันนี้วันที่ 23 ผมถึงเรียบร้อยแล้ว ที่ฉะเชิงเทรานะ ก็ เดี๋ยวรอชม รื้อทิ้งหมดนะชุดนี้รื้อทิ้งหมดเลยนะไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวจะมาใส่เป็นตัวนี้นะ นี่ เหมือนเดิมนะซีรีส์700บอกแล้วนึกถึงซีรีส์700ต้องช่างบอยปทุมธานีนะบอกเลยชั่วโมงนี้สุดเบอร์แน่นอนนะสุดประเทศ นี่นะหัวเจ้าซีรีส์700ประมาณนี้ ติดพร้อมเครื่องมานะเครื่องอินเตอร์หม้อน้ำคือชุดตัดหลัง ผมบอกไปหลายคลิปแล้วชุดตัดหลังก็จะมาเป็นแบบนี้เลย นี่
มันรักที่หายเลย
ชุดตัดหลังก็จะตัดคัสซีมาแบบนี้ นี่นะตัดมาก็จะมีแหนบหน้า ติดมาแบบนี้เลย มีแหนบมีเครื่อง เครื่องก็จะนั่งอยู่ในชุดหัวเก๋ง แบบนี้เราได้ของครบแน่นอนน็อตทุกตัวเนี่ยเราใช้ได้หมดนะ ตัวนี้เป็นU5 นะ เทอร์โบไฟฟ้าเหมือนเดิม ตัวนี้นะ U5 โบไฟฟ้ากล่องข้างเครื่อง แต่ตัวนี้คัสซีสวยอยู่นะ นี่ซื้อต้องซื้อให้ได้แบบนี้ ดูคัสซีที่มากับชุดหัวเก๋งซีรีส์700ดูก่อน ผมให้ดูเลยนี่ ถ้ามาแบบเนี้ยแล้วอุปกรณ์ควบคู่ก็จะสวยตามนี่ขาบางโคนหลังเห็นไหม เนี่ยบางโคนหลังมันก็จะมีขายึดคือกระบองตัวนี้ มันก็จะไม่ผุ นี่มันก็จะสวยๆแบบนี้เลย รับหลังหัวเก๋งก็คือตัวนี้โครงหลัง ดูเลยเดี๋ยวที่จับน็อตเห็นไหม สวยๆเลย ก็ดูกันมานิดนึงแล้วก็ตัวนี้ ก็ถ้าสภาพหัวไม่สวยตัวนี้ก็จะชอบผุนะด้านหลังนะ FC ก็ดูมาหรือถ้าดูไม่มีเวลาดูหรืออะไรยังไงให้ผม จัดหาให้ก็ได้นะ ผมดูให้ก็ได้ นี่ดูขากองเห็นไหม ขาค้ำกองเห็นไหม สวยกิ๊บเลยคัสซีนี่ สวยๆเลย นี่นะ ผมให้ดูเลยนี่ แล้วก็เน้นให้มันเป็นแหนบยาวมา แหนบยาวหนานี่ค่ะแหนบยาวหนาแต่มัน2แผ่นจริงนะแต่ค่าเคมันสูงมากค่าเคมันแข็งมาก นะ แข็งว่าแหนบสั้น3แผ่นเองนะผมจะบอกไว้ให้เลย ดูคัสซีซะก่อน สวยกิ๊บเลยนะ วันนี้ก็วันที่23ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะ มารอดูกัน วันนี้ก็อาจจะรื้อชุดหัวเก่านี้ลงนะ ลงก่อน รื้อทิ้งมาเลยนะระบบภายในรื้อทิ้งเดินใหม่ทั้งหมดสไตล์ช่างบอยปทุมธานีนะจบแน่นอน เดินใหม่หมดนะครับ สวยๆเลยหัวนี้บอกเลย ยูโร 5คอนโซลดำนะครับ ที่ฉะเชิงเทรานะอำเภอ สนามชัยเขต นะครับถึงเรียบร้อยแล้ววันศุกร์ ที่23เดือน พฤษภาคม2568ถึงเรียบร้อย ตัวนี้นะ ถึงหน้างานแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายรถมาตรงร่มนี้ดีกว่า เอาร่มไม้ช่วยนะนี่มาอีกแล้วนะ ฝนมาอีกแล้วเดี๋ยวอุปสรรคจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม